ท่านผู้ชมครับ ก็ยังคงอยู่ที่ พี แอนด์ พี Super Wheel ถ้าคุยเรื่องล้อคุยไม่จบ เพราะที่นี่มีล้อมากมายหลากหลายลวดลายมากๆ รวมถึงดีไซน์ที่ พี แอนด์ พี Super Wheel คิดค้นเอง แล้วก็ตอบสนองผู้บริโภคที่ใช้รถที่ชอบแต่งรถ เรียกได้ว่าดีไซน์ไม่มีวันจบมีมาใหม่ๆ ตลอดอัปเดตทุกเดือน ก็ยังอยู่กับท่านเจ้าของครับ พี แอนด์ พี Super Wheel เฮียอู๊ดครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โก้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
หลากหลายลายแล้วเราคุยไปหลายเทปแล้ว
ครับ
วันนี้เข้าสู่โหมดของ Cosmic
Cosmic อืม
ตัวนี้เป็นยังไง อารมณ์แบบไหน
ตัวนี้ racing จ๋าเลย
racing จ๋าเข้าสนามเข้าสนามแข่งขันขับไปโชว์เพื่อน
จ๋าเลย ทั่วบ้านทั่วเมือง
กรี๊ดกร๊าดกันเลย
ครับ
มาดูหน้าตากันเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อ
อ่าตัวนี้ดีไซน์ใหม่เหมือนกันครับ
อืม
นะครับ ตัวนี้เอ่อ Cosmic รุ่นเอ่อ Adva Sport นะครับ ตัวนี้เป็นรหัส
อ่า
พี ที ศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่
อ่าฮะ
นะครับ ตัวนี้มีไซส์ไซส์จะเป็นเอ่อเก้านิ้ว สิบ นิ้ว
เก้านิ้วหน้าเก้าหลังสิบ
อ๋อตัวนี้มีทั้งหมดสามไซส์โทษทีครับ
อืม
มี แปด นิ้ว
แปดนิ้วก่อน
แปด นิ้วครึ่ง
แปดนิ้วครึ่ง
สิบ นิ้ว
สิบนิ้ว
ใช่แล้วนะครับ
โอ้โห
เยอะนะครับ ลายก็เป็น สิบ ก้าน เหมือนเหมือนอาจจะท่านผู้ชมมองแล้วอาจจะ
อืม
เอ้ยเหมือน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 แต่ไม่เหมือนครับตัวนี้รายละเอียดเยอะมากนะครับ
อืม ตรงไหน อืม
ระหว่างก้านไม่ว่าจะเป็นบ่าก้าน
โอ้ยนี่มันนี่มันหลุมลึกเลยนะ
จะมี จะมีเป็นร่องตัวนี้ตัวนี้เราจะโชว์เรื่องเทคนิคการหล่อเลย
มีซ้อร่องอ่ะซ้อซ้อเข้าไป
ว่าการหล่อเราดีมากสามารถที่จะบ่าระหว่างก้านเนี่ยปกติก็จะเรียบๆของเราไม่เรียบเราทำเป็นแอ่งเลย
อืม ใช่ แสดงว่าเทคโนโลยีในการทำล้อสูงมาก เพราะถ้าทำ
อันนี้คือเราเราก็โชว์เหมือนกัน
ถูกต้อง
นะครับ ขอบล้อตรงสันตรงนี้เป็นสองชั้น
อือฮึ
เพื่อให้ล้อมีความแข็งแรงมากขึ้น
อืม
ทำเป็นสองชั้น
นี่สองชั้นชัดเจน
นะแล้วก็มันเป็นเรื่องของดีไซน์ด้วย มันดูแล้วสวยถ้าถ้าเราทำหนาไปเลยเนี่ยมันก็จะไม่สวย
อืม ถูกต้อง
เราก็จี้ร่องขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดเป็นดีไซน์แล้วก็แข็งแรง
อืม อืม
นะครับ แล้วก็บ่าข้างๆก้านตรงนี้
ก็ซ้ออีกเหมือนกัน
ลองไปดูล้อตัวจริงตามร้าน
อืม
จะดูพลิ้วดูแบบ
ไม่หนา
ไม่ไม่หนา
อืมดูแล้วเพรียว
ไม่หนา แล้วที่สำคัญคือยังไม่มีใครทำเหมือนกันครับ พี แอนด์ พี เจ้าแรกครับ ก็คือมีการ ซี เอ็น ซี ที่รูน็อต
อ่า
อย่างสีนี้อาจท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัด แต่ถ้าเป็นสีทอง
อ่า
สี gunmetal หรือสีดำเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าก้านเนี่ยดำทั้งวง
เห็นชัดเห็นชัด
แต่รูน็อตเนี่ยจะกึ่งเงา
จึงกึ่งเงา
นะจะเป็นเทคนิคที่เพิ่มขึ้นมา
เพราะธรรมดาจะพ่นสีก็พ่นสีไปเลย
ทั้งวง
รู้เนาะก็เป็นสีเดียวกับแม็กไปเลยแต่
ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเราก็พยายามนะครับพี
มีมิติ
แอนด์พี โชว์เทคนิคอะไรที่เล่นได้
อ่ามี curve มี texture มากขึ้น
texture มากขึ้นรายละเอียดนะครับ
เออ
ก็ อย่างล้อเรานี่ก็สังเกตนิดนึงครับ Cosmic Racing ของแท้แน่นอนครับ
ของแท้แน่นอนตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
มีหลากหลายไซส์เลยแล้วชากระบะแน่นอนบอกว่าใส่แล้วจะบรรทุกได้ไหมก็เมื่อกี้เพียเพิ่งบอกไปแข็งแรง
ใช่ แข็งตัวนี้แข็งแรงมากครับ
ทนทาน บรรทุกได้เลยแต่ส่วนใหญ่เขาไม่บรรทุกเนาะส่วนใหญ่ก็สวยกันอย่างเดียว
ครับ ก้านก้านเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่าหน้าเฟสมันเนี่ยหน้าเฟสมันเนี่ยจะดูไม่ใหญ่แต่มันไปเล่นเอาตรงนี้
อืม
ดูเล็กแต่ตัวเนี้ยบรรทุกได้เลย ตัวนี้แข็งมากแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรงมากๆแล้วอยู่ในรถแข่งด้วยไหม
ตัวนี้เราโชว์อะไรนะครับ
มีอยู่ในรถแข่งบ้างไหม
มีครับมีมีมี
อ่า
มีครับ
ซุปเปอร์คงซุปเปอร์คาร์รุ่นกระบะนี่ก็เห็น
มีมีวิ่งครับใช่
ใส่กันอยู่นะครับตัวนี้ถ้าไม่เจ๋งจริง
ก็มีถ้าซูเปอร์คาร์กระบะก็จะมีพี่เดชใช้อยู่นะ พี่เดชวรพจน์บุญช่วยเหลือ
อือฮึ
เฮียเฮียบ้วย
ครับ
ใช้อยู่
ถ้าไม่แข็งจริงวิ่ง circuit ไม่ได้เพราะปีน apex แต่ละครั้งเนี่ย
ไม่ได้โอ้โห
ถ้าแม็กไม่ทน แม็กแตกครับ
ผมเห็นเขาไม่ปีนนะเขาชนเข้าไปเลย
เออ ผมมองตรงว่าแม็กแตกครับ
ตัด
เพราะ apex เนี่ยมันจะเป็นปูนแล้วเป็นเหมือนเหมือน
สูงขึ้นมาอีก
โอ้โห ถ้าแม็กไม่ทนจบเลย
จบแตกแน่นอนครับแตกแน่นอน
นะครับ จบไปหนึ่งตัวสำหรับรุ่น Cosmic นะครับ
ครับ
มาอีกหนึ่งตัวตัวนี้นำเสนอมากสวยมาก
ตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่ ตัวนี้จะเน้นเบา
อุ้ยแต่เบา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 
เบาครับ ตัวนี้เบา นะครับ ตัวนี้เราก็ดีไซน์ห้าก้านก็อย่างที่บอกครับ
ครับ
อาจจะดูธรรมดา
อืม
แต่ตัวนี้เราก็ใส่โลโก้เข้าไปเพิ่ม
อ่า
เอาคำว่า Cosmic มาอยู่ตรงนี้
Cosmic Racing
ใช่ แล้วก็ขอบล้อก็เหมือนเหมือนเดิมครับ
อืม
เราก็มันเป็นเรื่องดีไซน์สองชั้นนะครับ
สองชั้น อืม
แข็งแรง ถึงแม้ว่าจะเป็น ห้า ก้านตัวนี้ เดี๋ยวปลายปีสนามสุดท้าย Isuzu One Make Race ที่ใส่ลาย
อืม
อาร์ เอส ดี อยู่
ครับ
นะ สนามสุดท้ายปลายปีนี้ก็จะเอาลายนี้ครับ เอ็น ห้า อาร์
อืม
ไปใส่โชว์เพื่อให้เห็นศักยภาพของล้อ พี แอนด์ พี ว่า
อืม
ห้า ก้าน ห้า ก้านเท่านั้น และเป็น หก รู แล้วสามารถใส่รถ circuit ได้ แล้วเป็นรถกระบะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ซึ่งรถกระบะเป็นอะไรที่ต้องการโหเรื่องการรับน้ำหนักนี่แรงกระแทกมันจะ
ถูกต้อง
ทวีคูณกว่ารถเก๋ง
ถูกต้องมากๆแล้วมันก้านยกด้วยท่านผู้ชมครับ
เราจะโชว์เทคนิคกันตรงนี้ ย้อยด้วยครับ
เป็นสไตล์ concave ได้ง่ายว่าก้านยก เป็นเทรนด์ฮิตที่ยังไม่ไม่สั่งกันจริงๆอืม
ยกเท แต่ว่ายกเทอารมณ์แบบญี่ปุ่น จะเป็นโค้งมนเป็นหลังเต่าหน่อย จะไม่ได้โค้งมน
อ่า
จะไม่ได้เป็นถ้าเป็น concave แนวยุโรปเนี่ยมัน
หักเลยหักเลย
มันจะมันจะเป็นเหลี่ยมหมด ทุกอย่างจะเป็นเหลี่ยม
อ่า ใช่
นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นลักษณะเป็นเป็น R นิดๆหมดทุกสัดส่วนจะเป็น
อืม
R
อืม
แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเทคนิคที่เราทำเพิ่มขึ้นมา ก็คือการกลึงใต้ก้านเข้าไปช้อน
อืม
คือปกติถ้าไม่มีรอยกลึงเส้นนี้นะครับ จะไม่เกิดเส้นนี้ออกมา
ถูกต้อง
เส้นนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นล้อญี่ปุ่นที่เป็นฟอส
อืม
มันจะมีเส้นแบบนี้ ลองไปดูครับ
อืม
พวกพวกเอ่อลายยอดนิยมนะ
อืม
ทีอีสามเจ็ด
อืม อืม
ซี แปด เนี่ยจะมีเส้น
จะมีเส้นแบบนี้หมด
เราก็จะพยายามทำให้ล้อเราเนี่ยล้อ cast ธรรมดาเนี่ย
อืม
ให้เหมือนล้อ
ฟอส
ฟอสอืมครับ ตัวนี้ก็เท่มากโชว์เบรกห้าก้าน
กี่บาท
ตัวนี้วงหนึ่งก็อยู่ หกพันห้าร้อย บาทสำหรับขอบ สิบแปด
ผมผมอึ้งเลยอ่ะ ผมอึ้งอีกแล้วอ่ะสวยอย่างนี้
อ่าหกพันห้าร้อยบาท
อารมณ์แบบนี้
ครับ
ตั้งใจทำแบบนี้ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบนี้
หกพันห้าร้อย
หกพัน
บาท ตัวนี้สเปคจะมีหน้า แปด นิ้วเก้านิ้วสำหรับขอบ
หน้าแปดหลังเก้าอ่า
สิบแปด
อ่า
แล้วก็ขอบ สิบเจ็ด ก็มีนะครับเป็น
อ่า
แปด นิ้ว เก้า นิ้ว ซึ่งที่ผมบอกว่าขอบ
เออ
สิบเจ็ด เนี่ย ก็จะไปใส่กับ Isuzu One Make Race สนามสุดท้าย
อ่า สิบเจ็ดสิบแปดก็มีหน้าเล็กหลังใหญ่เหมือนกัน
ทั้งหมดยี่สิบคัน ใช่ครับ
อ่า แล้วยกหมดด้วยตรงนี้
ใช่ครับ ยกหมดนะครับ จะสังเกตล้อเราเนี่ย
อืม อืม
นะ อย่าง Cosmic เราตอนนี้ก็ เอ่อมีคนลอกเลียนแบบพอสมควรเราก็ดูล้อนิดนึงของเราเนี่ยจะมีเส้นกระดูกงูอยู่ตรงนี้
อืม อืม
นะครับสองเส้นตรงนี้มันก็เป็นเทคโนโลยีของเราที่จะทำให้ล้อเนี่ยมันยึดเกาะไม่ให้มันมีการ
อืม สลิป
บิดไม่ใช่ครับอันนี้จะเป็นเรื่องของโครงสร้าง
อ่า บิดตัว
เวลาดุ้ง
อ๋อตัวแม็กมันบิดได้อืม
อ่าเวลาดุ้งให้มันดุ้งแค่เฉพาะจุดมันไม่ไปทั้งทั้งวง
อ่าถ้าไปทั้งวงมันจบเลย
มันมันก็สามารถดัดได้
ใช่
นะก็จะเป็นโน้ตฮาวของเราอีกโน้ตฮาวหนึ่ง
นอกจากดูแบรนด์แล้ว ดูโลโก้แล้ว ให้ดูกระดูกงูสองชิ้นนี้ด้วย
ใช่
ถ้าไม่มี ไม่ต้องซื้อเลย
ล้อเราเนี่ยฟัง
ปลอมแน่นอน
ล้อเราเนี่ยนะฟังเสียงจะไม่เหมือนล้อคนอื่น
อืม
ลองลองดูได้เสียงเนี่ยไม่เหมือนมันจะใสมันจะมันจะใสแต่ถ้าเป็นเอ่อล้อทั่วๆไปเนี่ยบางทีมันยังปุ๊มันจะปุ๊
อืม อ่า อ่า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  แน่น แน่น
มันจะปุ๊ปุ๊
ถูกต้อง ถูกต้อง นี่คืออารมณ์แบบว่าทำมาอย่างตั้งใจ
อ่า
แล้วก็ใช้งานได้จริงๆรวมถึงอย่างที่บอกครับถ้าใส่รถแข่งได้
ครับ เนื้อมีเนียมดีครับ
รถบ้านของท่านไม่ใช่ปัญหาเพราะล้อแม็กอะไรต่างๆ
เหลือเฟือเลยครับ
มันเกิดจากการแข่งขัน และพัฒนามาสู่รถบ้าน
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือการดีไซน์ที่สวยงามและก็ราคาเร้าใจด้วย
ครับ ราคาดี
อีกหนึ่งอันครับ อันนี้มันบอกว่าจะเป็น new product
ตัวนี้ไม่ก็ไม่นิวแล้วครับออกมาได้
แต่เป็นลายเดิม
ปีหนึ่งแต่ได้รับความนิยมสูงสุด
เรียกร้อง เฮียเดินไปไหนมีแต่คนบอกเฮียครับ
โอ้โห
หน้ากว้างไม่พอ
สุดสุด สุดสุดๆหน้ากว้างไม่พอแล้วก็ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าล้อลอกเลียนแบบเยอะมากครับ
อืม
แต่ถ้าใส่ครับคือไม่เหมือนดูเหมือน
ดู ดูไกลๆเหมือน
แต่ไม่เหมือน
อืม
แต่ไม่เหมือนในเรื่องของรายละเอียดความยกนะครับความย้อยของก้านมิติลายเส้นต่างๆนะครับแล้วก็อย่างของเราอย่างที่ผมบอกอะ
อืม อืม ครับ
อย่างของเราเนี่ยเอ่อปกติคนก็ตอนนี้ก็อาจจะลอกเลียนแบบเราทั้งดีไซน์ทั้งขนาด
อืม อืมอืม
อย่างตัวเนี้ยผมเพิ่มถึงสามไซส์แปดครึ่ง
แปดครึ่ง
เก้าครึ่ง
เก้าครึ่ง
สิบครึ่ง
โอ้โห
อ่าซึ่งแน่นอนครับล้อก๊อปปี้โดยทั่วๆไปก็จะไม่กล้าลงทุนขนาดนี้
ไม่กล้าตั้ง
เปิดเปิดถึง
ตั้งแต่เก้าครึ่งก็ไม่กล้าแล้ว
เปิดถึงสามโม
อืม
นะครับอย่างตัวนี้จะเห็นว่าเมื่อกี้ที่เราคุยกันมีสองเส้นตัวนั้นมันกว้างแค่เก้านิ้ว
อืม เก้านิ้ว
พอสิบนิ้วครึ่งปุ๊บท้องตัวนี้กว้างขึ้น
อืม
เส้นตรงนี้ผมก็เพิ่มมากขึ้น
ต้องไม่ให้มันบิดตัว เพราะมันยิ่งกว้างมันยิ่งอ่อนแอ
เป็นสามเส้น
เราต้องสร้างความแข็งแรงให้มัน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
นะครับดีไซน์ตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างท่านผู้ชมก็จะมีถามมาเรื่อยๆเหมือนกันเอ๊ะของแท้ดูยังไงก็ของเราก็ตามนี้ครับ
ครับ อืม มีโลโก้
นะครับ Cosmic Racing
Cosmic Racing
อ่า
นี่
ดีไซน์จะเป็น เอ็ม
เอ็มอาร์
อาร์ทู
อ่า เอ็มอาร์ทู
นะครับ by Gigi
ศักนานา
แล้วก็ที่สำคัญจะมีเพจสแตนเลสบ่งบอกถึงซีรีส์ก็คือโมกุล
อืม ครับ
ซีรีส์ตรงนี้นะครับ
มีต้องให้ครบตรงนี้ แล้วก็มีขนาด
ครับ
สิบแปดคูณสิบ
คูณสิบนิ้วครึ่ง
อ่า ตรงนี้ต้องชัดเจน
ของแท้
ลายนี้
ชัดเจน
ห้ารู
มีทั้งห้ารูหกรูมีตั้งแต่สิบเจ็ด สิบแปด
อืม
สิบเจ็ดเราจะเป็นแปดนิ้วเก้านิ้วสำหรับขอบสิบเจ็ด
ว้าว ตรงรุ่นอีกแล้ว
นะครับแล้วก็ขอบสิบแปดจะมีแปดครึ่งเก้าครึ่ง
อ่า
สิบครึ่งนะครับแล้วก็ขอบ
ก็มีให้เลือกสามไซส์เลยนะ จะแปดครึ่งเก้าครึ่งก็ได้
ใช่
หรือจะเก้าครึ่งสิบครึ่งก็ได้
สิบครึ่งอ่าแล้วแต่
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็ขอบยี่สิบของผมจะเป็นเก้าครึ่งสิบครึ่ง
โอ้โห
อย่างขอบยี่สิบเนี่ยคนคนที่ลอกเลียนแบบเราเนี่ยเขาก็ไม่กล้าลงทุนหรอกเขาก็ทำแค่
อ่า
ไซส์เดียว
ไซส์เดียวจบเลย
มันก็ไม่สวย
ถูกต้อง
นะครับ เราต้องใส่แล้วมันต้อง
อารมณ์เดิมๆอืม
สุด อย่างขอบยี่สิบสองของเรา อย่างขอบยี่สิบสองของเราเนี่ยตอนนี้ที่ออกมาแล้วจำหน่ายนะครับ
อืม
สิบ นิ้ว
ครับ
นะครับ อีกประมาณต้นปีมกราเราจะออก
อืม
สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง
โอ้โห
ไซส์ยี่สิบสอง สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง
เบลเลอร์เทอร์ เต็มซุ้มถูกใจกันเลยล่ะ
ผม ผมต้องการใช่ ผมต้องการสร้างเทรนด์ใหม่
อืม
อย่างที่ผมบอก อย่างขอบยี่สิบสองเนี่ย
อืม
ในประวัติศาสตร์มันก็ไม่มีใครทำล้อสไตล์ racing ขึ้นมานะครับ
อืม
หรือถ้าทำมาอย่างตอนนี้ก็ลอกเลียนแบบกันเยอะ
อืม
ก็จะทำแค่ไซส์เดียว
อืม
ส่วนใหญ่ขอบยี่สิบสองในตลาดไซส์เขาก็ทำกันแค่เก้านิ้ว
ใช่
ผมไม่ทำ
สิบเอ็ด ไปเลย
ผมทำสิบนิ้ว
อ่า
แล้วล่าสุดเนี่ย เอ่อ ผมทำสิบเอ็ดนิ้วครึ่งเพื่อที่จะมาใส่ยาง
อ่า
สามศูนย์ห้า สี่สิบ
อ่า
ยี่สิบสอง
แล้วตึงกำลังดีนะโอ้โห
แล้วมันจะสวยเวลามองไปข้างหลังเนี่ย เหมือนป๊อตคาเยนเงี้ย เวลาเรามองไปข้างหลังเนี่ย
ล้อเต็มเต็มอ่ะ
อ่า เพราะตอนนี้ขอบยี่สิบสองไซส์ยางที่
อารมณ์ได้
ขอบยี่สิบสองไซส์ยางที่ใช้กันก็จะเป็น สองหกห้า
อ่า
สี่สิบ ยี่สิบสอง
นั่นตึงสุดละที่เขาใช้กัน
อ่าที่ทั่วไปเลย สองหกห้า
อ่า
สี่สิบ ยี่สิบสอง
แต่เรานี่สามเลยขยับเลขสามเลย
ผมผมจะ ทำล้อยี่สิบสองในเทรนปีหน้าเนี่ย
อืม
ให้เป็นล้อหน้าล้อหลัง
อืม
หน้าสิบ หลัง สิบเอ็ด ครึ่ง
อืม
หน้าเก้าครึ่ง หลังสิบครึ่ง
ครับ
แล้วจะใช้ยางที่ไซส์ต่าง
ว้าว
ล้อหลังเนี่ยเราจะให้มันเป็น สามศูนย์ห้า สี่สิบ ยี่สิบสอง เลย
โอ้โห
แล้วขับเนี่ยจะดีมาก เกาะถนน
สูสุดยอดเลยครับ
นะถ้าคนจะขับรถเร็วเนี่ย โอ้โห คุ้มค่าครับ
เหมาะเหมาะเลย
คุ้มค่าคุ้มค่า
ถ้าผู้ชมคิดดูมันใหญ่แค่ไหน รถธรรมดาของท่าน หนึ่งเก้าห้า
ครับ
ห้าสิบ สิบห้า สองศูนย์ห้า
อ่า
ก็ว่าใหญ่แล้ว สองสองห้า ไอ้นี่สามศูนย์ห้า
อ่า สามศูนย์ห้า สี่สิบ ยี่สิบสอง
สามร้อยกับอีกห้ามิลลิเมตรครับ
แล้วเราก็นำยางเข้ามาจำหน่ายโดยที่ไม่แพง
ท่านบอกว่า โอ้โห ยางใหญ่ก็ต้องแพง ไม่แพง
ไม่แพงด้วยครับ ราคาเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ราคาเท่าเดิมเลยครับ อย่างซื้อขอบ เอ่อ ยี่สิบสองก็อยู่เส้นหนึ่ง หกพัน
อืม
เบอร์นี้เราเอามาขายบอกไว้เลยครับ ก็ หกพัน เหมือนกัน
โอ้ย ไม่ซื้อไม่ได้แล้วครับ ต้องบอกจริงๆสำหรับคนที่หาอยู่ตรงนี้
ใช่ครับแล้วที่สำคัญไฮไลท์นะครับ ล้อล็อตตั้งแต่เดือน สิบสอง ขึ้นไปเนี่ย
อืม
ผมจะมีปั๊มคอล้อ
อือฮึ
เอ่อ เป็นเทคโนโลยีใหม่ของล้อญี่ปุ่น
อืม อืม
นะครับ ตรงคอตรงบ่า
ตรงนี้
เพราะว่าอย่างล้อคอสมินเนี่ย ผมจะบอกจุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ระหว่างขอบล้อตรงนี้ที่ล็อกอยู่กับยางตรงนี้สำคัญมาก
อืม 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 อืม
ถ้ากึ่งหลวมไปสั่งใส่ยางง่าย
อืม
เวลาลมอ่อน ยางก็จะซึมขอบง่าย จะสังเกต
อ่า
เอ๊ะ ลมยางหายไปไหนนี่แหละครับ
ใช่ ใช่ มันออกจากตรงบ่านี่แหละ
ของผมเนี่ยกึ่งมาถือว่าใส่ค่าบวกเป็นเยอะนิดนึง เวลาใส่ยางอาจจะตึงนิดนึง
อืม อ่า
อาจจะช่างใส่ต้องอาจจะมีฝีมือนิดนึงไม่งั้นอาจจะ
อ่า ต้องต้องต้องข่มขืนกันนิดนึง อ่า มันต้องบอกกันตรงๆครับ
เอ่อไม่งั้นมันอาจจะล้างขอบขาดได้แต่ข้อดีของมันคือลมไม่ต้องกลัวลมซึมขอบ
มันไม่สลิป
แล้วที่สำคัญไม่สลิป
ปีกยางเกาะกับปีกแม็กอย่างแน่น
ใช่แล้วยิ่งล่าสุดเนี่ย ผมปั๊มเป็นเหมือนฝาเบียร์ปั๊มนะ มันจะมีสำหรับล้อญี่ปุ่นเหมือนกัน
อืม อืมอืม
นะ ตรงนี้โน้ตฮาวนี้ปั๊มเป็นฝาเหมือนฝาเบียร์เลยปั๊มยาวอย่างนี้เลย
ครับ อืม
ไม่ให้แม็กกับยางมันสลิปครับ
อืม
แต่ว่ารถใช้งานโดยทั่วๆไปอาจจะไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ได้เห็นผลนัก แต่มีไว้ก็ดี
แต่ว่าถ้ารถ
ผมมอง อืม
ดิฟนี่สำคัญมาก เพราะมันเป็นเรื่องของการกำหนด
อืม
ทิศทางในการควบคุม
ถูกต้อง
การเบรกเพราะยางเวลาแม็กกับยางเนี่ยบางทีกระชากไปที่ความเร็วปื๊ดร้อยร้อยยี่แล้ว
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วขวางเนี่ย
แล้วขวางเนี่ยมัน
มันผิดรูปผิดร่างกันหมดสำหรับยางกับแม็กอืม
มันหมุนปุ๊บเนี่ยทิศทางมันเปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ได้มาจากการที่เราไปเป็นสปอนเซอร์ทีมแข่ง
อืม นี่ไง
แล้วเขาก็คอมเมนต์เรากลับมา
ศักนานาใช้ตัวนี้
แล้วเราก็เอามาพัฒนาสินค้าเรา
drift เลยนะครับ อือฮึเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับไว้วางใจได้เลย
ครับ
ถ้าผ่านการแข่งขันแล้ว
Cosmic Racing
ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงเลยครับว่าใช้บนท้องถนนจะปลอดภัยหรือไม่ รถ drift ใช้กันแล้วทั้งทีม
ครับ
Red Bull
ครับอย่าง
ใช้ตัวนี้หมดเลย
Circuit ก็ทีมสิงห์
ตัวนี้ใช้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น
ใช้หมด Cosmic
ผ่านสนามแล้วใช้งานประจำวันไม่ต้องพูดถึง
ครับ
นะครับ
เท่แน่นอนครับใส่ Cosmic Racing
สุดๆจริงๆสุดๆจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
เท่แน่นอนครับ
เรียบร้อยตรงนี้ Cosmic นะครับ
ครับ
ในในในเดือนหน้าในปีหน้าจะมี new product อะไรอีกไหม
อ๋อมีครับก็จะมีอาจจะฝากฝากท่านผู้ชมนะครับปลายปีนี้วันที่เอ่อรู้สึกปลายปลายเดือนพฤศจิกาถึงวันที่สิบธันวา
อืม ครับ อืมอืม
นะครับก็ทุกท่านคงทราบดีงาน Motor Expo
ครับ
ผมจะมีเปิดตัวซีรีส์ใหม่เป็น Cosmic เหมือนกัน
อืม
นะครับอย่างเอ่อเวอร์ชันปีที่แล้วที่เราประสบความสำเร็จมาก็คือโมกุลซีรีส์
อืม ครับ
ปีนี้ปลายปีนี้เนี่ยเราเปิดตัวรุ่น
อืม
Iconic Racing Series
ครับ
ดีไซน์อยากชมว่าเฉียบขาดแค่ไหนโดดเด่นขนาดไหนไปติดตามกันได้ที่งาน
อืม แต่เรามีแวบๆให้ดู
อ่าเดี๋ยวเราแวบๆดูนิดหนึ่ง
เรามีแวบๆหลังหลังจากสัมภาษณ์จะมีแวบๆให้ดู
นะครับแล้วก็มีเอ่อ Iconic Racing แล้วจะมีเป็นรุ่น
อ่า
เอ็กซ์ ที Series
อันนี้ก็มาอีก
เอ็กซ์ ที Series อันนี้ยังไม่มีดีไซน์ให้แวบๆก็ไปชมกันได้ที่งาน
ว้าว อ่า
Motor Expo
ไปชมตัวจริงในที่งาน แต่เดี๋ยวจะมีแวบๆ New Product ให้ดูก่อนถึงงาน Motor Expo
ครับผม
รับรองติดใจแน่นอนนะครับนี่คือแค่ส่วนหนึ่งสำหรับ
ครับ
พี แอนด์ พี Super Wheel เดี๋ยวในบูธ Motor Expo รวมถึงปีหน้า New Product ยังคงเยอะแยะ
เยอะเหมือนเดิม
ที่รอจะผลิตจากดีไซน์ของ พี แอนด์ พี Super Wheel
ครับผม
เดี๋ยวปีหน้า XO ที วี ในช่วงบริการนำเสนออีกครับพี่ครับกองกันใหญ่ๆอย่างนี้เอาใจท่านผู้บริโภคขนาดกว้างสูงแล้วราคานี่สุดยอด
ครับพี่โก้ครับ ครับ อ่า สุดยอดครับ
ราคาไม่ต้องไปซื้อแพงๆเลย
ไม่ต้องครับปลอดภัยครับ
ราคายุติธรรมคนไทยปลอดภัยเพราะเฮียใช้เองศึกษาเอง
ปลอดภัยแน่นอนครับใช้เองครับ
ไม่ปลอดภัย พี แอนด์ พี ไม่ขาย
ไม่ทำครับครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณเฮียมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ